จัดการ ลุย ปาก ปาก โอ้โห ปาก ปาก โอ้โห การเตะที่แม่นยำ เอา จัดการครับ เอา จัดการ เตะเลย เตะแล้วค่ะ นี่ ถีบ ถีบมัน นั่นแหละค่ะ เอ้ย นี่ นี่ โอ้โห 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 แม่นมาก โอ้โห สุดยอดเลย เออ เก่งจังเลย เก่งจัง นี่ โอ้ย โชว์ โอ้โห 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 สุดยอด เก่งมากค่ะ น่า นี่ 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 โอ้โห เก่งจังเลย เก่งจังเลย โอ้โห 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 โอ้ นี่ ที่ โอ้โห